ประกาศผล 8 วงสุดท้ายเวที The Way Artist Intern Camp แพทยอมรับวงมัธยมฝีมือเทียบเท่ามืออาชีพ เดินเกมเร็วหลังจาก The Way Artist Intern Camp ประกาศผล 32 วงสุดท้ายที่เข้ารอบไปแล้ว พี่นิกวิเชียรเลิกไพศาล และทีมเวทีครีเอชั่น ปิดพื้นที่เวทีให้น้อง 32 วง โชว์สดกลางสยามสแควร์ โดยมี guideliner อย่างโอมค็อกเทล แพทวงเคลียร์ จ๋ายไททศมิตร โอแว่นใหญ่ รวมทั้ง camp master โอเจษดาสุขถามร หรือโอดูบาดู และเหล่า main supporter กูรูวงการเพลงมาร่วมชมโชว์สด และให้คำแนะนำพร้อมคัดเลือกผู้เข้ารอบ 8 วงสุดท้าย ใช้เวลา 2 วันในการโชว์จบ 32 วง ท้ายที่สุดศิลปิน intern 8 วงได้ผ่านเข้ารอบ วงหางนกยูงจากโรงเรียนศรียาภัยจังหวัดชุมพร วงแดนสนธยาจากโรงเรียนบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ วงมอซอจากโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติจังหวัดภูเก็ต วงไวท์ไลน์จากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลจังหวัดกรุงเทพ วงมาสกิสเฟลจากโรงเรียนพระหฤทัยนนทบุรี วงสวีทแดนเจอร์จากโรงเรียนสาธิตพิบูลบาเพ็ญ มหาวิทยาลัยบูรพาฝ่ายการศึกษานานาชาติจังหวัดชลบุรี วงไอไลฟ์จากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศบางบอนจังหวัดกรุงเทพ และวงแท็กโทนจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาน้อมเกล้ากรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีการประกาศผลโหวต FC ทั่วประเทศ ซึ่งวง Popular Vote คือวงไวท์ไลน์จากโรงเรียนเซนต์คาเบรียลจังหวัดกรุงเทพ
เป็นยังไงบ้างคะ2 วันที่ผ่านมารอบออดิชั่นเป็นยังไงบ้างน้องๆฝีมือน้อง
ร้อนฮะ ร้อนจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจที่จัดเวทีนี้ขึ้นมา เพราะว่าทำให้เราได้เห็นศักยภาพของน้องๆนะ มากกว่าที่เราคาดหวังไว้ซะอีกแล้วอีกอย่างหนึ่งอะเวทีเรามีเวลาสมัครค่อนข้างจำกัดมาก คือมีเวลาแค่เดือนนิดหน่อยเองนะฮะแล้วเขาสามารถฟอร์มวงได้ขนาดนี้ผมว่าถือว่าไม่เร็วเลยฮะไม่เร็วเลย
ๆผลงานน้องๆเป็นไงบ้างคะเพราะว่าเราให้น้องตีโจทย์ใหม่ด้วยในเพลงที่เรากำหนดเป็นยังไงบ้าง
ก็ ต้องถามพวกพี่ guideliner นะฮะ
ได้ค่ะพี่ไกด์ไลเนอร์เป็นยังไงบ้างคะ
เดี๋ยวมันจะลำเอียง
ผมว่าผมก่อน
แต่มาเลย
ก็น่ารักครับน่ารัก
ยืนตรงกลางเลยพี่
โทษนะครับ ก็น่ารักครับน่ารักสมวัยอาจจะไม่ได้ฉูดฉาดขนาดแบบพี่ๆศิลปินระดับประเทศแต่ผมว่ามันมีเมล็ดพันธุ์ที่ดีอยู่นะครับสามารถแบบพัฒนาต่อได้ในอนาคต
ได้เห็นแบบว่าสิ่งที่เราอยากได้ไหมคะที่สื่อสารต่อคนฟังอะไรอย่างเงี้ยได้เห็นอย่าง
ก็เยอะ
แววบ้างไหม
เยอะเลยครับเยอะเลยครับอย่างที่บอกครับ มันแบบเห็นได้ชัดว่าเด็กสมัยนี้มันเก่งกันมากเก่งกันมากๆเลยนะแล้วก็มันมีหลายจุดหลายๆวงที่สามารถแบบพัฒนาเป็นศิลปินอาชีพในอนาคตได้
เมื่อกี้เห็นกรรมการบางคนร้องไห้ด้วย เป็นยังไงบ้างครับพี่แพท
แพทไม่ใช่กรรมการนะ
ไม่ใช่กรรมการแต่ว่าคือแพทก็เป็นคนที่ emotional อยู่แล้วเนาะคือเราก็แบบเห็นแล้วเราอินแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ง่ายเลยที่น้องที่เป็นเด็กมัธยมอ่ะเขาจะสามารถมีบางอย่างที่มัน deep ขนาดนั้นแล้วเขาสื่อสารออกมาให้เราได้เรารู้สึกว่า คิดย้อนกลับไปตอนเรามัธยมเราก็คือทำไม่ได้แน่นอนในสิ่งที่น้องจริงๆน้องๆทุกวงเลยด้วยเมื่อกี้อย่างวงล่าสุดแบบมือกลองอยู่ม.1อย่างเงี้ยคือมันแบบสุดยอดสุดยอดแล้วอ่ะ
มันกินใจตรงไหน ทำให้เราร้องไห้ได้เลย
คือแพทเคยคุยกับ พี่ๆเพื่อนๆศิลปินว่ามันจะมี คุณภาพหนึ่งที่มันไม่สามารถวัดได้ มันจะไม่ใช่เรื่อง skill มันจะไม่ใช่เรื่องว่าเขาเล่นเป๊ะหรือเปล่า แต่มันจะเป็นแบบอะไรบางอย่างที่มันลอยอยู่ในอากาศแล้วเป็นมวลที่ นั่นแหละคือความเป็นศิลปินอะมันอยู่ตรงนั้นด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่เราเล่นดนตรีดีหรือว่า skill ร้องเพลงได้ มันคือมาตรฐานของคนที่จะขึ้นมาเป็นศิลปินอยู่แล้วอะแต่ว่าคนที่สามารถสร้างมวลในอากาศตรงนั้นได้แล้วส่งมาถึงใจคนดูอะมันคือจุดนั้นต่างหากที่มันวัดว่าจะไปถึงการเป็นศิลปินหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อย่างที่ผ่านมาเรียกว่าเข้มข้นมาตลอดจนวันนี้เหลือ8วงสุดท้ายแล้ว
มันยากไหมกับการที่ต้อง รักพี่เสียดายน้อง
ไม่ใช่หน้าที่เราในการเลือก
ไม่ใช่หน้าที่เรา เราโชคดีหน่อยไม่ใช่หน้าที่เรา
และพี่นิกกับพี่โอ
พวกเราไม่มีสิทธิ์ตัดสินเลยนะฮะเราเชิญคนมาเป็น main supporter 20 คน พวกท่านทั้งหลายเนี่ยจะมีหน้าที่โหวตว่าชอบหรือไม่ชอบ แล้วทุกคนที่เราเชิญมาเนี่ยมีรสนิยมในการฟังเพลงอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยไม่มีการโหวตมั่วๆแน่นอนฮะแล้วผลที่โหวตมันจะเป็นเหมือนกับมหาชนฮะจริงๆ ถึงเราจะอยากจะให้คะแนนเราก็ให้ไม่ได้ครับ
ก็คือเราโยนขี้ให้เขาใช่ไหมครับพี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าที่
เราเล่น
จริงๆ8วงมันต้อง8สไตล์ไหมสำหรับพี่นิกเอง
มันไม่เกี่ยวกับอะไรเลยอะฮะมันเกี่ยวกับว่าถ้าเรารู้สึกว่าชอบนะฮะ มันก็แค่นั้นเอง เวลาเราชอบพี่โอมพี่จ๋ายพี่แพทพี่ ทั้งหลายเนี่ยพี่โอแว่นใหญ่เนี่ย เราไม่เคยให้คะแนนเขาเลยนะ เราไม่เคยบอกว่าพี่โอมร้องเพลงให้ไป9คะแนนจาก10อะไรเงี้ยไม่เคย เราชอบก็คือชอบเลย ชอบวงนี้ก็ชอบวงนี้ก็ชอบเลย หรือไม่ชอบก็ไม่ชอบ แต่ด้วยรสนิยมส่วนตัวของพวกเราเองมันไม่เกี่ยวกับว่าเขาดีหรือไม่ดี นี่คือสิ่งที่เราพยายามจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ว่าเราไม่ตัดสินใครนะครับ
อย่างทิศทางในอนาคตของน้องๆที่
8วงที่จะชนะวันนี้เขา มีอะไรบ้าง
อ่ะ
อ่ะพี่โอ๋
อ๋อก็น้องๆ8วงก็จะได้เข้า ค่ายแคมป์ดนตรีที่เข้มข้นมากครับสอนทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาควรจะต้องรู้นะครับแล้วก็ อะไรอ่ะจะได้เจอกับพี่ๆเก่งๆมากๆในหลายๆสาขาของวงการครับ
นอกจากพี่ๆทั้งสี่เนี่ยนะฮะก็ยังได้เจอกับอีกหลายๆท่านที่ อยากจะให้วิทยาทาน กับน้องๆเขาด้วยความเต็มใจนะฮะ ให้เครดิตหน่อย
คนเหล่านั้น
คือใคร
คนเหล่านั้นนะครับก็ได้แก่พี่ปอนธนาลวสุดนะครับมีคุณกอล์ฟ Fucking Hero มีพี่บอยสุศยพงศ์มีคุณสเปชชี่ซึ่งก็มาเป็น supporter ของเราด้วยเป็นแล้วก็มี วง Slot Machine นี่เป็นตัวอย่างครับ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวจะมีการรวมตัวแสดงคอนเสิร์ต
หลังจากเข้าแคมป์เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
พี่นิกรู้สึกไงเด็กยุคใหม่คือมีความสามารถทุกอย่างพร้อมหมดต้องเพิ่มเติมอะไรอีกไหมครับ
เงิน
หมายถึง บอกทางค่ายหรือว่า
มันก็คือต้องมีการ support ต่อเนื่องไปอะฮะเมื่อกี้พี่ๆหลายคนที่มาเป็น main supporter เขาก็เป็นผู้ที่มีอุปกรณ์อุปการะคุณเขาบอกเขาพร้อมที่จะ support ให้กับวงนั้นวงนี้เลยอะไรเงี้ยหรือแม้ทั้ง คนที่มาชมเนี่ยเขาก็พร้อมที่อยากจะบางทีเขาอยากจะ support ในหลายเรื่อง นั้นสิ่งที่เราพยายามทำก็คือเราอยากให้เกิดการ support นะฮะจากทุกๆด้านทุกอย่างแล้วก็ให้มันเกิดวงการดนตรีแบบคนรุ่นใหม่นะครับแบบ ยุคใหม่แบบอะไรที่แบบว่าเด็กได้แสดงความสามารถจริงๆนะครับ
อย่างพี่ๆแต่ละคนมีอะไรอยากแนะนำน้องๆ
พี่โอยังไม่พูดเลย
ก็อยาก ให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าแค่มาเอาผลแพ้ชนะกัน คืออยากให้เวทีนี้มันเป็น ประสบการณ์ที่พาเราไปสู่เป้าต่อไป ไม่ว่าคุณจะ ได้เรียนรู้อะไรขอให้เดินต่อไปอย่าให้เวทีนี้มาหยุดเราด้วย และอย่าให้เวทีไหนมาหยุดเรา ขอให้ทุกคนไปสู่ความฝันนะที่อยากเป็นศิลปินให้ได้
เอาไม่ก็เห็นด้วยกับพี่โอครับไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ ผมคิดว่าสิ่งที่ทำให้ตอนที่ได้เข้ามาคุยกับโปรเจกต์สิ่งที่มันต่างคือเรา เน้นให้ความรู้อะครับคิดว่าในช่วงของวัยเด็กสิ่งสำคัญที่สุดคือประสบการณ์และการเรียนรู้ เพราะว่าทุกคนอาจจะมีทางเลือกของตัวเอง วันนี้เขาเรียนรู้เขาอาจจะเลือกเป็นอย่างอื่นที่ไม่ได้เป็น artist นะแต่ว่าประสบการณ์เป็นสิ่งที่มีมูลค่าแล้วก็ทดแทนไม่ได้ช่วงวัยเยาว์เป็นช่วงสำคัญ มันซื้อคืนไม่ได้เหมือนกันเมื่อมันผ่านเลยไปอยากให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดครับ
แพท แนะนำมีอะไรแนะนำน้องๆ
พูดครบแล้วอ่ะจริงที่พี่โอก็พูดในสิ่งที่ตอนแรกตั้งใจจะพูดไว้แล้วคือแบบมีน้องวงหนึ่งที่เขาชื่อเรนนี่รูมนะคะแล้วเขาบอกว่าวงเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาหน้าฝนปีที่แล้วแล้วเขาหวังว่าหน้าฝนปีนี้มันจะไม่จบลงไป ไม่มีโอกาสบอกน้องๆแต่ว่าเดี๋ยวจะบอกทุกคนตรงนี้ว่าแบบมันไม่มีใครทำให้เราหยุดได้หรอกนอกจากตัวเราเองอะค่ะคืออย่างที่พี่โอบอกคือมันไม่ใช่เวทีนี้หรือเวทีไหนที่จะมาหยุดเราได้อะมันไม่มีหรอกคำว่าล้มเหลวอะไรเงี้ยมันมีแต่คำว่าล้มเลิกก็ขอให้น้องลุยต่ออะไรเงี้ยค่ะ
โอเค ครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับ